โอ้โหพี่น้อง แทงมาอีกช่อแล้วฮะนะ กล้วยไม้ของน้าเล็กเนี่ยโอ้ยสุดยอดจริงๆฮะนะ กะเรกะร่อนเลี้ยงแบบเทวดาเลี้ยงเนี่ยดีจริงๆนะ ต้นก็สมบูรณ์เรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะดอกก็ออกให้ชมตลอด นี่ฮะ ช่อแรกที่บอกว่าสิบแปดดอกนั่นก็ยัง บานอยู่เลยนะ ช่อใหม่ ตามมาติดๆฮะเนี่ย ออกมาแล้วออกมาให้ชมอีกแล้วนี่ ดอกแรกบานแล้วฮะ มีดอกแรกบานแล้ว นี่ แล้วก็ตามมาอีก นี่ นี่ฮะบรรยากาศริมคลองอย่างนี้ การปลูกกล้วยไม้ก็อาจจะอาศัยความชื้นจากธรรมชาติที่อยู่แถวนี้ลมพัดพาเอาความชื้นมานะ แล้วก็แสงแดดดี แล้วก็น้ำดีนะก็ น้ำดีที่ว่าเนี่ยก็คือ เทพมิตรนะช่วยรดน้ำด้วยนะ ปุ๋ยก็ จากธรรมชาตินะ ก็คือ เป็นใบไม้นะที่ร่วงหล่นลงมาแล้วก็มา ค้างคาตรงนี้แล้วก็เน่าสลายบน ซอกใบตามซอกใบซอกต้น นั่นแหละ ก็กลายเป็นปุ๋ย รากของเขาเราจะเห็นว่า รากของเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะ ต้องการยึดต้องการ เหนี่ยวเฉยๆนี่แหละนะ แล้วก็แยกออกมาข้างนอกเห็นไหมฮะเนี่ย เขาเป็นรากอากาศนะ สามารถที่จะรับน้ำได้นะ แล้วก็รับแสงได้ด้วยเนี่ย สุดยอดจริงๆฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ